ไลฟ์สดครั้งแรกในชีวิต สำหรับทางช่องทาง YouTube นะครับ <laughs> ยังไม่เคยไลฟ์สด ใน YouTube เลย ผมอยากจะรู้ว่ามีคนเข้ามาดูผมไหม <laughs> อย่าเสียดายวันวานที่ผ่านพ้น เลิกนั่งบ่นถึงอดีตที่ผิดหวัง ลมหายใจยังมีอยู่สู้อีกครั้ง ดีกว่านั่งโทษดินฟ้าชะตาตน นี่ ไม่รู้เขาไลฟ์กันยังไงเนาะ ถ้ามีผู้ชมหนึ่งท่านผมก็จะพูด <laughs> ผ่านไปกี่นาทีแล้ว ท็อปแผน เพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะครับ <coughs> ปฏิสัมพันธ์กับ FC ใน YouTube นี่น้อยมากนะครับ ยังไม่เห็นมีใครดูเลยอะ งงมากๆเลย <laughs> นั่งพูดอยู่คนเดียว ตนคือที่พึ่งอันประเสริฐ ตนคือที่พึ่งอันเลิศกว่าสิ่งไหน ตนคือที่พึ่งอันวิเศษกว่าสิ่งใด ตนคือที่พึ่งอันพึ่งได้ตลอดกาลนี่ อย่าคิดคาดหวังใดจากใครอื่น ให้ราบรื่นทุกอย่างตามหวังได้ เพียงแค่หวังจากตัวเองเรื่องทั่วไป ยังคงไม่สมหวังทุกอย่างเลย ใครจะคิดชิงชังก็ช่างเขา ถ้าตัวเราดีจริงควรนิ่งเฉย เดินชีวิต เรียบง่ายให้เหมือนเคย ใครจะเอ่ยว่าเราปล่อยเขาไป อย่าถามหาความจริงใจจากภายนอก ถ้ายังหลอกตัวตนทุกคนไว้ รักตัวเองให้มากค่อยรักใคร ก่อนจะให้ใครอื่นเขาฝืนตน อย่ายอมแพ้ ถ้าหัวใจยังไหวอยู่ เติมความรู้เข้าใส่ใช้เหตุผล ค่อยๆคิดค่อยๆทำไม่ร้อนรน <coughs> ค่อยๆคิดค่อยๆทำไม่ร้อนรน อย่าตามหาสุขใดในโลกหล้าหรือตามหาสุขใดในโลกกว้าง ถึงจะสวยสดใสไม่นานจางไม่เท่าสร้างสุขไว้ที่ใจเรา อ่ะ ย่อมมีครั้งแรกเสมอ อุ้ยมีผู้ชมตั้งหนึ่งท่าน <laughs> สวัสดีนะครับผมสวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมนะ เคยเห็นคลิปผมไหมเคยดูผมไหมอ่ะ เขาสามารถคอมเมนต์กันมาได้ไหม ใน YouTube เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกสำหรับผมนะครับ มีคนหลงเข้ามานะครับ ขอต้อนรับสู่ เชื่อมต่ออีกครั้ง เอา5 นาที ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นการฝึกพูดเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ทุกสิ่ง ทุก อย่างย่อมมีการเริ่มต้นนะครับอย่ากลัวที่จะก้าวอย่ากลัวที่จะเดิน <coughs> งงมากเลยอ่ะ <laughs> ผู้ชม0 คนเดี๋ยวบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์กัน นี่ บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ไลฟ์สดไป4 นาทีผู้ชม ไม่มีสักคนนะครับ โอเค สวัสดีครับผมสวัสดี FC อาร์เซ็นฟาร์มทุกท่านนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ มีผู้ชม เยอะมากนะครับตอนนี้นะครับ380ท่านนะครับ <laughs> ผมเพิ่งไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ผู้ชม1ท่าน หายไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขออีก1 นาที แม่ ทำคลิปอยู่เหรอ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับเป็นการ เริ่มต้นไลฟ์สดครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ในชีวิตของอาร์เซ็นฟาร์มเลยนะครับ นี่เป็นการไลฟ์สดทางYouTube ครั้งแรกเลยนะครับหายไปแล้ว อะไรวะเนี่ย แสดงวิดีโอสด เสียงเปิดเสียงอะไร อัปโหลด shortcut เหรอแล้วอันเนี้ย การจัดแสง green screen พลิก ซ่อนวิดีโอสดอะไรวะ อะ งงไปหมดแล้ว เพิ่มอะไรเพิ่มอะไร เพิ่มโพล ใช่หรือไม่เหรอ โอเค ไม่เป็นไร สวัสดีนะครับ สวัสดีที่เข้ามารับชมผมนะครับ เริ่มโพลอะไรวะ ไม่เอา ไม่เอา ลบก่อน คอมเมนต์มาหน่อยครับ คอมเมนต์มาหน่อย เคยเห็นคลิปผมไหม เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ขอกำลังใจหน่อย ขอ แม่ ทำคลิปอยู่เหรอ เดี๋ยวป้าจะไปนานะ ไลฟ์สดครั้งแรก <laughs> ไลฟ์สดครั้งแรก YouTube ยังไม่มีใครดูสักคน เข้ามา1คน เข้ามา สูงสุด2คนแล้วก็หายไปแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีทั้งหนึ่งท่านนะครับ คอมเมนต์มาหน่อย คอมเมนต์มาหน่อย เคยเห็นคลิปผมไหม ผมเพิ่งเข้ามาไลฟ์ครั้งแรกนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามา คุณชื่ออะไร ผมอยากรู้จักชื่อคุณจังเลย <laughs> ที่เข้ามาชมผมเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาดูผมเลยนะ ผมอยากไลฟ์ดูนะครับว่าในเนี้ยเป็นยังไง ไปแล้วเห็นไหม โอ้ยแสงแดด <coughs> สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์เซ็นฟาร์มนะครับ ไม่ค่อยได้โพสใน TikTok มีคนกดไลค์แล้ว แสดงว่ามีคนรู้จักชื่อผมด้วยเหรอ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ มีคนกดไลค์ผมด้วย ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณกำลังใจจริงๆนะครับ ผมจะจำคุณจนวันตายนะ ถ้าคุณบอกชื่อผมมาเนี่ย เพราะว่านี่เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของผมนะครับ คุณคอมเมนต์มาได้ไหมอ่ะ เขาคอมเมนต์กันตรงไหนยังไงอ่ะ คอมเมนต์มาได้ไหมครับ เดี๋ยวก่อน ข้อความยอดนิยม ข้อความทั้งหมด คอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมครับ อยากให้ผมพูดเรื่องอะไร <laughs> เอาทั้งสองท่านละ จำหน้าผมได้ เอ้ย คุณลุงโลดเหรอ ติดตามตลอดครับ ชอบดูคำคม เฮ้ย คุณลุงโลด คุณมาจากไหนเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นการไลฟ์สดของผมครั้งแรกเลยนะคุณลุงโรจน์ ทักทายสวัสดีครับสวัสดีนะครับคุณลุงโรจน์นะครับ ผมจำชื่อคุณไป ตลอดชีวิตเลย <laughs> เอาจริงๆจริงๆเพราะว่ามันเป็นการไลฟ์สดของผมนะครับน้อยคนนะครับที่เพราะว่าผมโพสต์ ผมโพสต์ใน TikTok เนี่ย ผมเพิ่งเริ่มมาทำใน TikTok ครับ เอ้ย เพิ่งเริ่มมาทำในช่อง YouTube นะครับ เคยเห็นผมใน Facebook ไหมคุณลุงโรจน์ คุณลุงโรจน์เดี๋ยวคุยกัน คุณว่างไหม ผมคนอุบลมาตั้งหลักฐานอยู่สระบุรีเหรอครับ สระบุรีเสาให้เปล่า เสาให้ ท่าหลวง ท่าหลวงแล้วก็อำเภออะไรวะแก่งคอย ท่า บ้านหม้อ <laughs> เออ คุณลุงโรจน์ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณจริงๆแสดงว่าติดตามผมจริงๆรู้ด้วยว่าผม อ้าว ผมเป็นคนอุบลแล้วรู้ไหมว่าผมเป็นคนจังหวัดไหนอะ คุณลุงโรจน์ ผมลองไลฟ์ดูนะครับลองไลฟ์สดดูเพราะว่า โพสต์ ผมไม่ได้เล่น Facebook ครับดูแต่ YouTube อ๋อเหรอ อ๋อ ดีดีดู YouTube ก็ดีนะครับได้ความรู้แล้วก็ ไม่ต้องไปยุ่งกับใครดี ไม่ต้องไป ยุ่งวุ่นวายบ้านหมอครับ <laughs> เออ บ้านหมอบ้านหม้อ บ้านหมอ อยู่แถวโรงปูนน่ะดิ แถวโรงปูนเครือซีเมนต์ไทยใช่ไหม อำเภอบ้านหมอ ตำบลอะไรอ่ะตำบลแถวนั้นอ่ะ ตำบลอะไรพี่ลุงโรจน์ ผมก็คนอุบลนะรู้ไหม แฟนกดติดตามครับชอบคำคม แฟนเป็นคนลพบุรี <laughs> อ๋อ เออแฟนพี่ลุงโรจน์เขาดูผมทางไหนอ่ะ ดูทาง Facebook ไหม เขาดูผมทาง Facebook หรือเปล่าอย่าลืม ไปดูทาง Facebook นะครับ ผมลงคลิปทุกวันลงคลิปให้ความรู้โดนลงคลิปคำคมลงคลิป <coughs> ลงคลิปให้แรงบันดาลใจเนี่ย แฟนติดตามตลอดครับชอบคำคม คนบุรีใช่ครับ <laughs> ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ อย่าถามหาความจริงใจจากภายนอกนะครับ ถ้ายังหลอกตัวตนทุกคนไว้ รักตัวเองให้มากค่อยรักใครก่อนจะให้ใครอื่นเขาฝืนตน ก่อนจะให้ใครอื่นเขาฝืนตน อย่าตามหาสุขใดในโลกล่าหรือตามหาสุขใดในโลกกว้าง ถึงจะสวยสดใสไม่นานจาง ไม่เท่าสร้างสุขไว้ที่ใจเรา สั่งสูบ สั่งสูบครับ สั่งอะไรอ่ะ พี่ลุงโรจน์สั่งอะไรวันนี้หยุดใช่ไหมครับ แฟนพี่ลุงโรจน์ดูผมอยู่ไหมตอนเนี้ย อันนี้มาครั้งแรกนะ ไอ <coughs> อยู่อุบลอยู่อำเภออย่างครับอยู่อุบล สั่งสูบคืออะไรเนาะ โสดครับพี่โทษที อ๋อ ติดตามชอบคำคม ติดตามชอบคำคมนั่นสาวโสดเหรอ เป็นโสดอย่างอิสระดีกว่าเข้าไปเป็นภาระใครครับ อยู่คนเดียวถึงมันจะเหงาดีกว่าอยู่ข้างเขาและไม่มีตัวตน ที่เป็นโสดทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะเลือกมากแต่มันหายากนะคนจริงใจ เป็นโสดไม่ใช่ปัญหาชีวิต แต่ถ้าเลือกแฟนผิดอ่ะชีวิตพังแน่นอน <laughs> ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ลุงโรจน์นะครับ ผมจำได้แล้ว อยู่บ้านหมอสระบุรีครับ แล้วก็อยู่อุบล อยู่อุบลอำเภออย่างครับ ผมอยู่วารินนะ ดีมีเพื่อนคุย ผมมาเปิดร้านกึ่งอยู่อ๋อ ส่างโศกครับบ้านหมออ๋อ <coughs> ตำบลอ๋ออยู่บ้านนั้น อ้าวอยู่วารินชำราบ <laughs> ผมก็อยู่วารินนะครับผมก็อยู่วารินชำราบ ตำบลโพใหญ่ เดี๋ยวเราคุยกันแบบ VIP เลยคุยกัน2 ต่อ 2เลย ผมไปไลฟ์สดใน TikTok คนเยอะมาก <laughs> ใน Facebook ก็เหมือนกันนะ แต่อันนี้มาลองดูเพราะว่าผมนำ เพราะว่าอาร์เซ็นฟาร์มเนี่ยนำคลิปมาลงในเนี่ยพ่อใหญ่ผมเป็นทหารอยู่ค่ายสรรพสิทธิ์ อยู่ค่ายสรรพสิทธิ์ก็ วารินเนี่ยครับ โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิ์ที่ประสงค์ ครับครับ <coughs> อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ผมอยู่ตำบลโพใหญ่ อยู่หลังมหาลัยอุบลเนี่ย รู้จักมหาลัยอุบลไหม คนวารินต้องรู้จักม.อุบลน่ะมหาลัยอุบลน่ะพี่ไพโรจน์ไม่กลับบ้านนานนี่ยังไง พี่วิโรจน์ไม่กลับบ้านนานยัง ไม่กลับวารินนานยัง คุยแบบ VIP เลย2 ต่อ 2 <laughs> สั่งโศกโอ้สลางสั่งโศก มิน่าเราถึงเจอกันเนาะ รู้จักครับอ๋อรู้จัก มิน่าเราถึงเจอกันเรามีอะไรคล้ายๆกัน อย่างอำเภอวารินก็เหมือนกัน บ้านหมอสระบุรีนะครับ ผมไปอยู่ที่นั่น2 ปีนะ <laughs> พี่ไพโรจน์ <laughs> พ่อแม่เสียชีวิตนานแล้วครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เสียหมดแล้วอ๋อครับผม ก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับผมนี่แหละมั้ง คือพ่อแม่ก็เสียพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เสียหมดแล้ว พี่ไพโรจน์เกิดพ.ศ.อะไรครับ พี่อยู่เขื่อนสิรินธรครับญาติพี่น้องอยู่นู่นเยอะอ๋อ พี่ชายอยู่เขื่อนสิรินธรเหรอ เขื่อนสิรินธรพัทยาน้อยพัทยาน้อย ขอบคุณพี่ไพโรจน์มากนะที่เข้ามาชมผมเนี่ย <laughs> ไอยพี่ลุงโรจน์มากนะ <laughs> พี่ลุงโรจน์ชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ เผื่อกลับมาเจอกันเผื่อ สงกรานต์หรือไม่ก็พี่ต้องจำหน้าผมได้อยู่เลยล่ะ พี่จำไม่ได้หรอกแต่เมียพี่จะจำได้ โอ้ยรุ่นเดียวกันเลย เป็นพี่ผมปีนึง พี่ปีมะโรงผมปีมะเสงครับ ปีมะเสง2520ว่าแล้วรุ่นเดียวกันคล้ายๆกัน มีผู้ชมเข้ามาแล้ว3ท่านตอนนี้คุยกับพี่ลุงโรจน์อยู่นะครับอยู่กับผมอาร์เซ็นฟาร์มนะครับอาร์เซ็นฟาร์มไม่เคยมาเลยผมไม่เคยมาไลฟ์ในนี้เลยผมมาโพสต์ ไว้ใน YouTube เนี่ยครับ คือ โพสต์ไว้หลายคลิปแล้วนะ <laughs> แต่เพื่อนๆไม่เห็นหรอก ไม่ค่อยมีใครเห็นผมก็เลยลองมาไลฟ์สดดูเผื่อจะเปิดค่าการมองเห็นเผื่อจะเปิดการสร้างรายได้แบบเขาบ้างนะครับ เขาเรียกผมช่างโรจน์ครับช่างโรจน์ช่างโรจน์ครับ สวัสดีนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับช่างโรจน์ เดี๋ยวเผื่อมาเที่ยวนะครับเผื่อมาเที่ยวสิรินธรมาเที่ยวอุบลนะครับเผื่อเราได้เจอกันไม่ใช่อะไรหรอก มีวาสนาพันลี้ยังมาพบนะ จริง เดี๋ยวบางคนอยู่สมุทรอะไรวะ สมุทรปราการ <laughs> สมุทรปราการนะครับ มาทำผม เนี่ยมาเสริมสวยอยู่ร้านเมียผมเนี่ย มาเสริมสวยอยู่ร้านเมียผมนะ แต่เขาไม่รู้นะว่าผมอยู่ที่เนี่ย แล้วตอนนี้ผมก็ลงเนี่ย ลงจากตรงเนี้ยไปเดินลงไปในร้านนะครับ ก็ ไป บอกเมียว่า แป๊บหนึ่งตอนนั้นลูกค้ากำลังทำผมอยู่นะ FC กำลังทำผมอยู่แต่เขาไม่เคยเห็นผมตัวเป็นๆเขาไม่เคยเห็น ไม่รู้ว่าผมอยู่ที่นี่พูดง่ายๆว่าไม่รู้ว่าผมอยู่ที่นี่อยู่อุบลไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่อุบลแต่ดูคลิปประจำดูคลิปบ่อย พอผมเปิดประตูไปแป๊บหนึ่ง แล้วผมก็กลับมานะ ผมก็ไม่ได้ทักทายเขาผมก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันครับ เขาก็ถามเมียผมใครอะหน้าคุ้นๆ <laughs> เหมือนเคยเจอที่ไหน <laughs> คือ แฟนพี่โรดแฟนช่างโรดก็เหมือนกัน ดูคลิปผมยังไงก็จำผมได้ถ้าเห็นหน้าผมตัวเป็นๆนะ <coughs> เขาก็เลยให้ ไอ้เมียผมเนี่ย เขาถามเมียผมว่าใครเนี่ย อาปิ่นก็เลยบอกว่าก็อาเซนฟาร์มนะ <laughs> อาเซ็นฟาร์มแฟนชอบคำคมมากครับ แฟนผมก็เป็นช่างเสริมสวยเหมือนกันนั่น ผมว่าเลยเรามีอะไรเหมือนกันเยอะเลยพี่โรด <laughs> ผมก็เลยเขาก็เลย อันนี้มาจากสมุทรปราการเลยนะสมุทรปราการหรือสมุทรสาครวะ เขามาแล้วเขาเห็นผมแวบนึงเขาก็ ผมเปิดประตูเข้าไปทักทายเมียแป๊บนึงแล้วผมก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาบ้าน เขาก็ให้เมียผมวิ่งมาตาม บอกเขาเป็น FC เขาอยากเจอ <laughs> ผมก็ไปเอ้า บอกดูผมทุกวันผู้หญิงนะ ผู้หญิงเขาก็มากับผัวเลย บอกดูผมทุกวัน ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกัน <laughs> แฟนก็เป็นช่างเสริมสวยเหมือนกันอ๋อ ผมไปอยู่บ้านหมอนะครับ บ้านหมอ บ้านหมอตำบลบ้านหม้อหรือเปล่าวะ ใช่ไหมพี่โรดช่างโรด บ้านหมอตำบลบ้านหม้อนะมั้ง ผมจากมาหลายปีแล้วอะ ตำบลบ้านหม้อนะอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเนี่ย เรามีอะไรเหมือนกันเนาะ เมียก็เป็นช่างเสริมสวยเหมือนกัน ผมอยู่ที่นั่น2 ปีนะ <laughs> อยู่สระบุรีแต่ ไปทำงานลพบุรีมินิแบร์ลพบุรีอ่ะ <laughs> ไปเรียนอยู่ที่นั่นไปทำงานไปฝึกงานอยู่มินิแบร์ลพบุรี2 ปีนะครับแล้วก็จากนั้นก็เข้ากรุงเทพอย่างยาวเลย ออกจากกรุงเทพก็มาเนี่ยมาอยู่อุบลได้8 ปีเนี่ย ผมเป็นเขยอุบลนะผมไม่ใช่คนอุบล บ่แม่นคนอุบล อุ้ยมีทั้ง3 ท่านแล้วเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยใครชมอยู่ด้วยบ้าง คุณต้อง เคยเห็นหน้าผมเนี่ย ไม่งั้นไม่ชมผมหรอก <laughs> ช่างโลดครับช่างโลดก็เอ้ยไอ้อาเซนฟาร์มมาโผล่นี่ได้ไงวะ ช่างเสริมสวยครับพี่ สลางโศก <coughs> ช่างโรจน์ไม่ได้มาบ้านเลยเหรอครับ ปีใหม่สงกรานต์ ได้มาบ้างไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำคลิปต่อแล้วเนี่ย เมื่อก่อนผมเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัว มาออกจากกรุงเทพมาก็มาเลี้ยงวัวเนี่ย อยู่กรุงเทพอยู่ลาดกระบังนะครับ แล้วก็มาเลี้ยงวัว8 ปี ผมเพิ่งเลิกเลี้ยงเนี่ย เลิกเลี้ยงก็มาทำเนี่ยทำโซเชียลทำ Facebook นี่แหละ โรงงานเยอะครับพี่หากินง่ายหน่อย อ๋อ ใช่ใช่ มันโรงงานเยอะ ช่างโลดสบายอยู่แล้วแหละ เป็นโรงกลึงใช่ไหม เพราะว่าที่ใดที่มีชุมชนเยอะ ที่นั่นก็จะปัญหาเยอะ แล้วเราสามารถแก้ปัญหาของเขาได้ เราไม่อดตาย <laughs> ตรงไหนที่มีคนเยอะๆนะครับ มันจะมีปัญหาเยอะ พอปัญหาเยอะ ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาของใครได้เยอะ เราก็จะได้เงินเยอะรวยเยอะ อย่างช่างโรจน์ก็คือแก้ปัญหาให้คนอื่น เดี๋ยวเครื่องเขาก็เสีย เดี๋ยวเขาก็พังอะไรเงี้ย เดี๋ยวช่างโรจน์กลับไปแก้ปัญหาให้เขา พี่ก็อยู่ได้ <laughs> เมียพี่ก็แก้ปัญหาให้ผู้หญิง นะ นานๆทีพี่ <coughs> ลองไล่ดู ขอบพระคุณช่างโรจน์มากนะครับ ขอบพระคุณช่างโรจน์มาก เดี๋ยวผม ลงจากไลฟ์นี้ผมก็จะไปนานะครับ ไปวันนี้ฝนไม่ตก 3-4 วันที่ผ่านมาในฝนตกตลอดเลย ไม่ได้ไปนาเลย <laughs> ไม่ได้ไปดูข้าวไม่ได้ไปดูอะไรหรอกพี่ ไปทำคลิป <laughs> ฝากขอบคุณแฟนพี่โรจน์ด้วยนะ ฝากขอบคุณแฟนพี่โรจน์ด้วย บอกว่าได้คุยกับอาร์เซ็นฟาร์มมา <laughs> ใช่ครับพี่รับงานกึ่งทุกอย่างเห็นไหมครับ คือมันมีอยู่แล้วล่ะปัญหาของคนน่ะ เดี๋ยวเครื่องเขาก็เสีย เดี๋ยวเครื่องเขาก็พัง เพราะว่าคนมันเยอะไง เดี๋ยวพี่ได้รับงานเรื่อยๆอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวหรอก หากินได้ตลอดชีพอะช่างกึ่งอะ <laughs> มีโรงกลึงเป็นของตัวเองยังสุดยอดเลยครับพี่ วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ช่างโลดนะครับช่างโลดที่มาติดตามรับชมอาร์เซ็นฟาร์มครับเดี๋ยวก็จะไปทำคลิปแล้วก็ไปลง Facebook นั่นแหละอันนี้มาลองดูเฉยเพราะว่า ผมมาโพสต์คลิปในนี้ด้วยมาโพสต์คลิปในช่องแดงด้วยในช่องสีแดงด้วยถือว่าเป็นวาสนา นะครับได้พบเจอ ถือว่าเป็นบุญวาสนาครับ ได้คบหาถือว่าชะตาฟ้าลิขิต ได้ทำบุญร่วมกันถือว่าเป็นกัลยาณมิตรครับ ขอให้สำลักความสุขขอให้ทุกข์กระเด็นขอให้เห็นรอยยิ้มขอให้อิ่มความรักขอให้หนักเงินทองขอให้สมองปลอดโปร่งนะครับพี่ ลำนาวาไม่อาจปฏิเสธคลื่นลมฉันใดชีวิตก็ไม่อาจปฏิเสธอุปสรรคฉันนั้น ตราบใดที่ทะเลยังมีคลื่นอย่าถามหาความราบรื่นของชีวิตไม่มีที่ใดที่ฝนตกตลอดไปครับไม่มีความทุกข์ความสิ้นหวังใดๆที่จะคงอยู่อย่างนั้นคำว่าตลอดกาลใช้ไม่ได้กับความทุกข์และความสุข ทั้งความทุกข์และความสุขไม่ใช่สิ่งจีรังขอเพียงเรามีความหวังขอเพียงเรามีแสงสว่างในหัวใจครับเพชรเกิดได้ก็น้อยเม็ดคนใจเพชรเกิดได้ยากก็มากค่าคนจะแกร่งก็ต้องผ่านกาลเวลาคนจะกล้าก็ต้องผ่านการฝึกตนนะครับ วันนี้ขอบพระคุณช่างโรจน์อย่างยิ่งนะครับ <laughs> ที่เข้ามาแล้วชมผมจำช่างโรจน์ไว้นะเจอผมทักผมด้วยนะ <laughs> โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืม ไปติดตามผมอย่าลืมบอกแฟนพี่ไปติดตามผมด้วยนะเดี๋ยวผมก็ไปลงไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับ ไปลงใน Facebook เหมือนเดิมนะครับ โอเค